สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้กับช่องน้องไดมอนด์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องน้องไดมอนด์ Family นะคะ สับปะรดนะคะคันคันที่หนึ่งนะคะคุณแม่คะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ทัศพรนะคะ แล้วก็ทางคณะนะคะที่ เมตตานะคะให้กับให้ต้นสับปะรดนะคะ ให้กับ น้องช้างนะคะ ทั้งหมดก็ หกสิบกว่าเชือกนะคะ คุณแม่คะแล้วก็มีต้นสับปะรดนะคะ ทั้งหมดก็ ยี่สิบห้าคันรถนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ทัศพรนะคะ แล้วก็ทั้งคณะเลยนะคะ ที่เมตตาใจดีนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นางฟ้าทุกๆท่านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถคันที่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นคันที่สองนะคะ
เป็นฟ้ามาโมมา
เป็นคันที่สองนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ทัศพรมากๆนะคะ แล้วก็ทางคณะนะคะ ที่ให้ต้นสับปะรดนะคะกับ น้องช้างนะคะ แล้วก็ชาวช้างนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สับปะรดก็เยอะมากเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคันที่สามนะคะคุณแม่คะ คันที่สามนะคะ สับปะรดเยอะมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นคันที่สามนะคะ ของ ช่องน้องไดมอนด์ Family นะคะ ก็ได้ถ่ายไว้นะคะสามคันรถนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบห้าคันรถนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคันที่สี่แล้วก็คันที่ห้าแล้วก็คันที่หกนะคะ ของ ช่องพรายลีโอนะคะ ก็ไปดูได้ที่ช่องพรายลีโอนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ